รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ ซี ดี นะครับ ตัวนี้ Sony นะครับ CFD-S สองห้าศูนย์ นะครับ โมเดลนะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้มีช่องใส่ถ่านด้านล่างรางถ่านสะอาดนะฮะ ไม่ได้รองให้นะฮะ ใช้ถ่านเยอะนะครับ เสาวิทยุไม่ไม่งอนะ สีมีซีดบ้าง มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะ สินค้ามือสองครับ ตัวนี้คนที่ชอบเสียงแน่นๆแนะนำนะฮะ ตัวนี้เบสเยอะมาก เมกะเบสนะฮะ รองรับ Audio ซี ดี นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี นะ ตัวนี้เป็นระบบตั้งปิดนะ อันนี้เป็นปุ่ม power อันนี้ ซี ดี อันนี้ audio วิทยุนะฮะ อันนี้เทปนะครับ ฝั่งนี้เป็นฟังก์ชันที่เล่น ซี ดี นะ อันนี้เป็น volume นะครับ อันนี้ Mega Bass นะฮะปุ่ม อันนี้ตั้งโปรแกรม ซี ดี นะครับ ตัวนี้เสียงดีเสียงแน่นฮะ ใครที่ต้องการเบสแบบกระหึ่มแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ สามารถ random ตามเพลงตามตามนี้ได้เลยนะ ตามตัวเลขได้หรือไม่มากด next track ตัวนี้ได้นะฮะ เครื่องนี้สามารถอัดจาก ซี ดี ลงเทปจากวิทยุลงเทปได้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ เนี่ยเสียงแน่นมากนะฮะตัวนี้นะครับ ซี ดี จะรองรับ Audio ซี ดี แล้วก็แผ่นที่เป็นรอยมากจะอ่านช้านะฮะ แผ่นก๊อปอ่านปกตินะ แต่เป็นรอยมากอ่านช้าหน่อยนะครับ ตามสไตล์หัวอ่านโซนี่นะฮะ
ฝากรอยยิ้มไว้เป็นกำลังใจให้เธอ คิดถึง
หรือว่ามา random ตรงนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองฟังที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ เทปสายพานใหม่นะฮะ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะกอหน้ากอหลังได้ปกติระบบอัดปกติหมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยฮะกอซ้ายกอขวาได้ปกติ
คิดถึง
ต่อไปเป็นระบบวิทยุนะฮะ กดตรงกลางปุ่มกลางนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ tuner tuner คือปุ่ม next กับ reverse นะฮะ วิทยุได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอฟ เอ็ม นะฮะ เอ เอ็ม ก็ปกตินะ เมมคลื่นได้นะครับ เนี่ยกดค้างตรงเลขเก้าเนี่ยก็จะเมมเลขเก้าไว้นะครับ อ่ากดเมมเลขแปดกดเลขแปดค้างไว้นะสามารถเมมคลื่นได้นะครับ auto detect คลื่นนะเวลาเจอคลื่นที่ชัดแล้วมันจะ
สนใจหลักสูตรเลี้ยงลูกออนไลน์นะคะ มีคอร์สใน สอง รูปแบบด้วยกันค่ะ
นิ่ง นะฮะ
มีทั้งคอร์ส
เนี่ยเมมได้เลยกดค้างไว้นะ เสียงดีมากตัวนี้นะครับ
A M A ดอทคอมเน็ตป้าม้าดอทคอม
ทดสอบอัดนะจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ และช่วงหน้า ช่วงหน้าเราจะมาคุยกับป้ากุ้งค่ะ
สามารถรันดอมตามตัวเลขนี้ได้เลยนะ
ป้ากุ้งเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็ป้ากุ้งได้ให้การช่วยเหลือแรงงานนอกระบบในชุมชนด้วย
เพราะว่าเราเมมไว้แล้วเนี่ย อย่างเราเมมเลขเก้าไว้เป็นเม็ด ขึ้นร้อยเจ็ดก็จะร้อยเจ็ดนะฮะ เมมเลขแปดไว้ ได้หมดเลย
วันนี้จะมาคุยกับป้ากุ้งในมุมของการเคลื่อนไหวช่วยเหลือผลักดันแรงงานนอกระบบในพื้นที่และ
นะฮะวิทยุได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับนะฮะ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม นะนะครับ
การเอ่อใน
เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม นะฮะ
จ้ะ
เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับ
พอกลับมารู้ปรมัตถ์มากำหนด
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะ
กุ้งได้ให้การช่วยเหลือแรงงานนอกระบบในชุมชนด้วย
เนี่ยที่อัดจากวิทยุนะครับ ไปฟังระบบเทปนะครับ คอหน้าคอหลังปกติทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยคอซ้ายนะฮะ คอขวานะครับ อันนี้เทปนะฮะ ถ้าเพิ่มเสียงขึ้นสุดกว่านี้นะเสียงจะแน่นกว่านี้มากนะฮะพอดีผมเปิดดังไม่ได้นะเปิดดังได้เท่านี้นะฮะ On off Mega Bass นะ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ